วิธีเปลี่ยนภาพนิ่งให้เป็นคลิปวีดีโอ แบบนี้ทำยังไง แต่ก่อนจะไปฟัง มีข่าวดีจะบอกค่ะ แม่วันมีอีบุ๊กสอนสร้างตัวตนด้วย AI ให้เรียนฟรี ใครอยากเรียนแจ้งมาได้ ไปดูวิธีการทำเปลี่ยนภาพนิ่งให้เป็นคลิปวีดีโอกันเลยค่ะ
ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวกค่ะ คลิกที่หัวข้อสต็อกวิดีโอนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ากระดาษค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาอยากได้รูปไหนเลือกเลย แต่ว่าแม่วันจะเลือกรูปตัวอย่างตัวนี้ให้นะคะแม่วันจะเลือกรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เรา search อีกคำหนึ่งเลยค่ะวันนี้ให้เราพิมพ์คำว่าเรือกลางคืนนะคะ เพื่อนๆชอบรูปไหนเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกรูปนี้นะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเพิ่มค่ะ มองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าอัตราส่วนค่ะ คลิกเป็น9:16นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูก คลิกที่ตัวรูปกระดาษที่เราเอาเข้ามานะคะ แล้วก็ขยายให้ได้สัดส่วนสวยๆแบบนี้เลย แล้วให้เราเลื่อนไปที่ตัวรูปเรือของเราค่ะ ขยายนะคะ ให้ความสูงของรูปเรือเนี่ยเท่ากับตัวกรอบคลิปวิดีโอของอย่างนี้ของเราเลยนะคะ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนเขาไปอยู่ให้เห็นตัวขอบเรือตรงนี้ อัตราส่วนแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เราคลิกนะคะ ที่ตัวรูปกระดาษนะคะ แล้วมองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนค่ะ แล้วให้เราค่ะคลิกตรงรูปเรือนะคะ ลากไปให้มีความยาวอยู่ที่ 8 วินาทีค่ะ แล้วก็รูปกระดาษก็เช่นเดียวกันนะคะ ลากไปให้มีความยาวอยู่ที่ 8 วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ เรายังอยู่ที่รูปกระดาษนะ แล้วให้เพื่อนๆมองไปบาร์ด้านล่างนะคะ หาคำสั่งที่ชื่อว่า Mark ค่ะ เลือกแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วคลิกคำว่ากลับกันค่ะ ต่อไปให้เราคลิกตรงคำว่าปรับแก้นะคะ แล้วให้คลิกตรงคำว่าขนาดค่ะ ตรงขนาดนี้นะ แล้วให้เรานะคะ เลื่อนค่ะ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการเลยเนี่ย เลื่อนบนเลื่อนล่างแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วให้เราจับตรงมุมนะคะ ลูดให้มนๆแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราคลิกคำว่าหมุนค่ะ แล้วให้เราหมุนนะคะ องศาเนี่ย เห็นไหมปุ่มหมุนง่ายเลยใช่ไหมคะ ปรับตามขนาดกระดาษเลยเห็นไหมคะ แล้วก็คลิกคำว่าตำแหน่งค่ะ คราวนี้ให้เราย้ายตำแหน่งนะคะ โดยการที่เนี่ยเลื่อนตรงด้านล่างนี่แหละ ตำแหน่งเขาก็จะย้ายให้เราแบบนี้ แนะนำให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ ค่อยๆจัดนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายไปที่ขนนกค่ะ ขนนกปรับนะคะ ปรับให้อยู่ที่ประมาณสัก3นะคะ จะเบลอๆแบบนี้สวยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราติ๊กถูกได้เลยค่ะ โอเค มาได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปคลิกที่รูปเรืออีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ดนะ แล้วให้เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ ไปที่ 7 วินาทีเลย แล้วให้เรานะคะ ใช้นิ้วของเราเนี่ยลากเข้าไป ลากไปแบบนี้นะ ให้เขาเคลื่อนมาช้าๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวจะนำเข้ารูปแล้วนะ คลิกย้อนกลับค่ะ คลิกเพิ่ม overlay ค่ะ แล้วเลือกรูปถ่ายของเรามา1ใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนมองไปบาร์ด้านล่างค่ะ เพื่อให้เข้ากับรูปภาพมากที่สุดให้เราคลิกคำว่าสไตล์นะคะ แล้วให้เพื่อนๆไปเลือกหัวข้อนะคะ ที่ชอบเลย แม่วันจะเลือกตัวนี้นะ ภาพสไตล์ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ภาพมาแล้วนะ ดึงความยาวของภาพเนี่ยไปให้กับความยาวของคลิปวิดีโอเลย คราวนี้ให้เราค่ะใช้ 2 นิ้วของเรานะคะ ย่อรูปลงมาแบบนี้ แล้วก็จัดวางไว้ในตำแหน่งที่สวยงามแบบนี้ก่อนนะคะมองไปบาร์ด้านล่างค่ะคำสั่งที่ชื่อว่า cut out ค่ะ เลือกลบพื้นหลัง เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ คราวนี้นะคะให้เราค่ะทำการเลื่อนไปที่ด้านหน้าก่อน คลิกย้อนกลับนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าพื้นฐานทำการหมุนรูปนะคะหมุนรูปแบบนี้นะ เห็นไหมมันจะได้หมุนแล้วมันสวยไงคะ หมุนเองบางทีไม่เป๊ะใช่ไหมแล้วก็คลิกคำว่าตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งก็ย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย อันนี้ก็บนล่างนะยังตินะคะ แล้วก็ขนาดก็ปรับตามนี้ก็จะใกล้เคียงมากกว่าตามที่เราต้องการจากนั้นให้เราติ๊กถูกค่ะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างนะคะ เลื่อนไปที่ด้านหน้าก่อนนะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ดค่ะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่ามา คลิกแบ่งฉากค่ะ ตรงแบ่งฉากนะ คลิกตรงแก้ไขของแบ่งฉากนะคะ แล้วคลิกคำว่าขนนกค่ะ ปรับค่ะ ให้อยู่ที่ประมาณ 25 แล้วคราวนี้ให้เราเลื่อนมาขึ้นไปด้านบนสุด เสร็จแล้วติ๊กถูก เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ มาที่ 5 วินาทีนะคะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชรอีก 1 เม็ดนะคะ กดมาอีก 1 ครั้งค่ะ อย่าลูดเขาลงมาแบบนี้ รูปแบบนี้นะ เสร็จแล้วติ๊กถูก ค่ะ ดูตัวอย่างแม่แบบของแม่วันได้เลยนะ